สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เรียกว่า timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะสำหรับ 12 ราศีเลยนะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้คืออะไรนะคะสำหรับคลิปของอาจารย์กิ่งฟ้าทุกๆคลิปกิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินะเป็นงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ แล้วก็สำหรับพวกดวงรายเดือน 12 ราศีนะคะ จริงๆ คลิปนี้ก็คืออย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือ timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แต่คลิปที่กิ่งฟ้าจะลงเนี่ยมันจะช่วงระยะเวลาเดือนประมาณกันยายนตุลาคมนะคะ ฉะนั้นดวงรายเดือนต่างๆ กิ่งฟ้าจะแปะ list นะคะหรือแปะ ตัวลิงก์ต่างๆ เอาไว้ด้านล่างใต้ description นะคะ สามารถไปคลิกไปดูราศีของคุณได้เลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากดูคลิปนี้นะคะว่าเรื่องสำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้เป็นแนวทางเป็น guideline เราไปเริ่มรับฟังรับชมกันอย่างมีสติกันได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันนี้คืออะไรนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางกันอย่างมีสติกันเลยดีกว่า คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะทุกท่าน เรามาเริ่มกันเลย ราศีกุมภ์ Harmony Childlike Expression Positive Outlook Nine of Swords Judgment Two of Swords Seven of Swords The Magician King of Cups Five of Pentacles Knight of Swords Temperance The Wheel of Fortune พระพรหม แล้วก็เป็นพระจันทร์นะคะ พลังงานไพ่เนี่ยขึ้นชัดมากในเรื่องหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าขอเตือนละกันสำหรับชาวราศีกุมคือเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์เรื่องคำพูดให้คิดก่อนพูดนิดนึงแล้วก็พยายาม control สติและอารมณ์ของเราให้ดีเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอารมณ์ของคุณมันจะสวิงนะคะถ้าสมมติเราใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหามันมีแต่เสียกับเสียไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้มีปัญหาคนอื่นเลยแต่แบบเหมือนประหนึ่งทะเลาะกับตัวเอง หรือว่าอาจจะรู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจใครหรือรู้สึกว่าอารมณ์มันสวิงอารมณ์มันบางทีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งอย่างนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะอย่านำไปเครียดนะคะอันเนี้ยบางท่านถ้าสมมติรู้สึกว่า มันมากเกินที่เราจะควบคุมการพบจิตแพทย์หรือการพบหมอเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะแล้วก็มันทำให้เราได้รู้ทันท่วงทีตัวเราเองนะคะมิเช่นนั้นถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเราเริ่มจะแบบเครียดรู้สึกมันจะเขาเรียกว่าอารมณ์มันจะมากเกินไปอะไรเงี้ยก็คือให้พยายามนั่งสมาธิหรือหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิหรือละจากสื่อออนไลน์เลย social detox ในแต่ละวันไปทำอะไรที่แบบเขาเรียกว่าปลูกผักปลูกต้นไม้ <laughs> อยู่กับธรรมชาติอยู่กับหมาแมวอยู่กับสัตว์เลี้ยงของเราเป็นได้หมดเลยนะคะมันจะช่วยทำให้ฮิวจิตใจหรือว่าฟังเพลงปรับสมาธิก็ได้นะคะหรือหางานอดิเรกของกระจุ้งกระจิ้งทำอะไรเงี้ยก็ได้เผื่อๆเป็นอาชีพเสริมในอนาคตได้หรือเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้ฉะนั้นมันจะช่วยทำให้จิตของเราดีขึ้นนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าอันนี้คือเตือนด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดีถ้าเราสมมติใช้อารมณ์ในการ control ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้เสน่ห์ของคุณที่มันจะมีมันจะลดน้อยถอยลงนะคะอันนี้เป็นสิ่งแค่คำเตือนแรกนะคะที่กิ่งฟ้าอยากเตือนแต่นอกนั้นน่ะจะบอกว่าตัวคุณน่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันอาจจะแบบมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องแก้ไขจัดการในช่วงระยะเวลาหนึ่งมันอาจจะเหนื่อยปาดเหงื่อหรือว่ามันมีงานวิ่งเข้าชนเยอะในช่วงระยะเวลา15วันนี้แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่า จากร้ายกลับกลายเป็นดีถ้าดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณแต่ช่วงนี้บางคนอาจจะแปลว่ากำลังทำอะไรบางอย่างขมักเขม้นให้มันเกิดบรรลุผล มันเลยมีความตั้งใจมีความแบบ เครียดในทางที่ดีเหมือนแบบอยากทำให้มันเป๊ะให้มันปังให้มัน perfect มากๆมันก็เลยอาจจะแปลว่าพยายามลง detail หรือพยายามศึกษาหาความรู้อะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นได้แต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าคุณเอาตัวรอดตัวเองได้เก่งมากคุณกิ่งฟ้าไม่ค่อยเป็นห่วงคุณหรอก แต่มันเป็นผลแค่เรื่องความคิดเนอะเรื่องอารมณ์ในบางครั้งเท่านั้นเองแต่นอกนั้นน่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะแก้ไขสถานการณ์ได้และช่วงนี้เนี่ยคุณหาเงินเก่งแต่คุณใช้เงินมือเติมเหมือนกันฉะนั้นเลยบอกว่าระมัดระวังในการซื้อของอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นกับชีวิต แต่ถ้าซื้อแล้วมันเป็นความสุขและจำเป็นไม่ว่ากันแต่คุณต้อง control ในเรื่องการใช้ตังค์ให้ดีละกันหาเงินได้เก่งนะแต่แบบช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีเหตุต้องใช้ตังค์ออกไปแต่บางคนอาจจะเป็นว่ากิเลสตัณหานะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้ของเสริมความงามหรือบางคนอาจจะมีการไปทำศัลยกรรมเสริมสวยความงามหัตถการต่างๆมันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าโอ้มันใช้เงินเยอะมันช็อตอะพักก่อนมันยังมีเวลานะคะในการใช้ในอนาคตถ้าเรามีนั่นเองนะคะสิ่งถัดไปที่กิ่งฟ้าเห็นจะบอกว่าช่วงนี้ถ้าใครกำลังเดินทางหรือไปไหนมาไหนค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าหมั่นกระทำสิ่งที่ดีและหมั่นแผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราเองด้วยก่อนที่จะแผ่เมตตาให้กับสิ่งอื่นนะคะเพราะว่าจริงๆช่วงนี้มีคนคอยดูแลคอยคุ้มครองมีคนคอยอุปถัมภ์กิ่งฟ้าบอกเสมอว่าถ้าในมุมมองของคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะไม่มีใครวิเศษกว่าใคร แต่ว่าใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมที่จะอยู่เคียงข้างผู้นั้น หรือว่าทำให้แบบโดนจิตโดนใจให้คนรอบๆข้างเมตตาเอ็นดู หรือว่าทำให้เรามีทางแก้ไขปัญหา กิ่งฟ้าเชื่อในเรื่องคำว่าพลังแรงบุญถ้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆ บุญกุศลตรงนั้นจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าเพื่อนมนุษย์กันเองเนี่ยแหละผู้ใหญ่ค่อนข้างเมตตาเอ็นดู หรือว่าคอยให้คำแนะนำแนะแนวคุณดีมากๆเลยนะคะอีกหนึ่งอย่างกิ่งฟ้าจะบอกว่า คุณอาจจะมีโอกาสได้แบบเขาเรียกว่าได้รับข่าวดี ในเชิงคำว่ามีคนมอบของขวัญหรือว่ามอบโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ แต่แค่ว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องแบบหยิบจับอะไรแบบเยอะสิ่งไปหมดนะคะ คือเป็นเหมือนแบบจับปลาหลายมือ multitasking ฉะนั้นเลยอยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องของความเหนื่อยนะคะ มันเกิดขึ้นได้ทุกคนเหนื่อยหมดค่ะในการทำงานทำมาหากินหรือการหาเงิน หรือแม้กระทั่งเรียน แต่สุดท้ายแล้วว่าหากกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะไม่เสียแรงเปล่าแล้วหันกลับมามองหูฉันผ่านมาได้ฉันโคตรเก่งเลย คุณทำได้นะคะ กิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นเสมอนะคะ แล้วก็ในเรื่องเสน่ห์ในเรื่องวาจาวาทศิลป์หรือว่าเรื่องการสื่อสารของคุณดีมากๆนะคะ ดีมากๆเลยจะบอกช่วงนี้เอาจริงคุณมีเสน่ห์นะ ถ้ากิ่งฟ้าถึงบอกคุณว่าถ้าคุณใช้ความคิดอย่างมีสติเสน่ห์ของคุณก่อเกิดมากๆเผลอๆอาจจะมีคนรู้สึกดีกับเรารู้สึกชอบคุณรู้สึกปลาบปลื้มหรือว่าอาจจะแปลว่า เขาเรียกว่าเล็งเห็นในเรื่องศักยภาพเรื่องความสามารถ คุณอาจจะมีเสน่ห์ในเรื่องความสามารถเรื่องการทำงานต่างๆทำให้แบบเป็นหนึ่งเตะตากรรมการ อาจจะมีคนรักคนเมตตา หรือไม่เช่นนั้นอย่างที่กิ่งฟ้าบอก คุณอาจจะได้แควนก็ได้ค่ะ <laughs> แฟนคุณอาจจะแบบมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ทำให้เรารู้สึกว่าหุยตายแล้วมีใครสักคนหนึ่งเคียงข้างเรานะคะ หรือทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีใครสักคนหนึ่งแบบรอคอยรออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยก็เป็นได้ และเรื่องอำนาจบารมีของคุณช่วงนี้จะเพิ่มพูนเป็นพิเศษเลยนะคะ แต่อย่างที่กิ่งฟ้าขอเตือนนะ ถ้าคุณใช้อารมณ์ คือกิ่งฟ้าไม่อยากพูดซ้ำนะ แต่ไพ่อะมันขึ้นมาว่าถ้าคุณใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิต คุณจะเจออะไรบางอย่างที่แบบเขาเรียกว่าไงแบบไอ้นู่นก็พังไอ้นี่ก็เสียไอ้นู่นก็แบบต้องแก้ไขเยอะแยะ มันจะแบบอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะคะ ฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นกิ่งฟ้ายังเชื่อว่าพระพรหมหมายถึงว่าการกำหนดการกระทำของตัวคุณเองนะคะคุณเองจะกำหนดตัวคุณเองจะคุณอยากจะไปทิศทางไหน คุณอยากให้ชีวิตดีขึ้น คุณทำสิ่งนั้นที่ดี แต่ถ้าคุณไม่อยากให้ชีวิตดีขึ้น คุณก็ทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรม ฉะนั้นกิ่งฟ้าไม่แนะนำให้ทำสิ่งผิดศีลธรรมอยู่แล้วนะ แต่กิ่งฟ้าเปรียบเปรยให้ฟังว่าอยู่ที่การกำหนดชีวิตของคุณอยู่ที่พรหมลิขิตในการที่เรากระทำมันขึ้นมาด้วยนะคะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะคะ คือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าถ้าคุณมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารสัญญา เรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านรถอะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่ๆ ช่วงนี้จะค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็พูดไม่ทันขาดคำจริงๆแล้วทั้งพระพรหมและพระจันทร์ขึ้นมากิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้เรื่องอย่างของคุณบางคนอาจจะแปลว่า สมหวังในเรื่องความรัก บางคนอาจจะได้แฟน บางคนอาจจะแปลว่าเจอบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเหมาะสมกับตัวคุณในเชิงความรักได้ด้วย หรือว่าในเรื่องงานที่เหมาะสมในเรื่องโปรเจกต์ที่แบบสมควรจะเป็นของเรา หรือเขาเรียกว่า destiny อ่ะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างนำพาให้คุณไปพบเจอในสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะฝากเอาไว้สำหรับชาวราศีกุม อย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปคู่ทรัพย์เนี่ยคู่ทรัพย์สามารถเป็นคำว่ามีคู่หุ้นส่วนในชีวิต หรือแปลว่าคู่รักก็เป็นได้แปลกนะราศีกุมช่วงนี้หัวใจของคุณจะพองโตเป็นพิเศษ หรือคุณจะเข้าใจกับแฟนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณ เจอความสัมพันธ์ที่มัน toxic ความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่กันจริงๆศีลไม่เสมอกันจริงๆ อาจจะแปลว่ามีการหลุดพ้นออกจากกัน หรือทำให้มีเหตุที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้ไปต่อ แต่ไม่ต้องเสียใจไป ถ้ามันใช่จะได้ไปต่อ ถ้าไม่ใช่อาจจะมีเหตุต้องออกจากกันไปนะคะแต่สุดท้ายแล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมในชีวิต ฉะนั้นกิ่งฟ้าเลยบอกว่าราศีกุมคุณจะกำลังจะไปพบเจอสิ่งใหม่ที่มันปังขึ้นและดีและใช้ไรมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลย ขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะ หรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ